สวัสดีครับ Bonjour เรียนภาษาฝรั่งเศสง่ายๆกับอาจารย์ต้น เรายังคงอยู่ในเรื่องของการกระจายกริยากลุ่มหนึ่งลงท้ายด้วย er ในตอน Présent แต่วันนี้เราจะคุยเรื่องกริยากลุ่มหนึ่งลงท้ายด้วย er ที่เวลากระจายแล้ว มีลักษณะพิเศษแตกต่างออกไปนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนการกระจายกริยาในกลุ่มหนึ่งกันก่อน อย่างเช่น เวลาเราเจอกริยา marcher ที่แปลว่าเดินจำได้ใช่ไหมครับ วิธีการกระจายก็คือ ตัดหางทิ้ง er เห็นไหมครับหวังว่ายังคงพอจำได้นะครับ แล้วเราก็ยกทั้งหมดลงมา แบบนี้ ก่อนที่จะเติมหางเข้าไป ซึ่งหางของกริยากลุ่มหนึ่ง ก็ได้แก่ e es e ons ez แล้วก็ ent เราก็จะได้ je marche tu marches il elle marche nous marchons vous marchez il elle marche กริยา marcher แปลว่าเดิน จำให้แม่นนะครับ ทีนี้มันยังมีกริยาบางตัวในกลุ่มที่1เนี่ยครับที่เวลากระจายแล้ว มันมีความแตกต่างออกไปเล็กน้อย ซึ่งคนเรียนต้องระวังแล้วก็จำให้แม่นครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู พวกนี้เป็นกริยาในกลุ่มที่1ซึ่งเวลากระจายแล้วมีความแตกต่างออกไปเล็กน้อย ตัวอย่างเช่น appeler ที่แปลว่าเรียก เราจะได้ยินตัวนี้บ่อยนะครับ เวลาพูดว่า je m'appelle หรือว่าฉันชื่อว่า สังเกตใช่ไหมครับ ตัวแม่ appeler มี l ตัวเดียว แต่เวลากระจายกับ sujet je tu il et elle เอกพจน์ แล้วก็ il elle พหูพจน์เนี่ยนะครับ จะต้องมีการใส่ l เพิ่มอีกหนึ่งตัว ทำให้ออกเสียงต่างออกไปนะครับ ตัวแม่ออกเสียงว่า appeler แต่ตัวนี้ออกเสียงว่า appelle เราก็จะได้ j'appelle tu appelles il elle appelle nous appelons vous appelez ils appellent ใน sujet nous และ sujet vous l เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ กริยา jeter ที่แปลว่าขว้างก็เหมือนกันครับ je jette มี t สองตัว tu jettes il elle jette nous jetons เหลือ t ตัวเดียวแล้วนะครับ vous jetez แล้วก็ il elle พหูพจน์ jette มี t สองตัวเหมือนกัน กริยา acheter เวลากระจายสังเกตไหมครับ จะมีการใส่ accent grave เพิ่มอีกหนึ่งตัว จาก acheter ก็จะออกเสียงเป็น achète เราจะได้ j'achète tu achètes il elle achète แต่พอเป็น nous จะกลายเป็น achetons accent หายไปแล้วนะครับ vous achetez ก็เช่นเดียวกัน แล้ว ils elles achètent accent กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ กริยา préférer ที่แปลว่าชอบมากกว่า ก็เช่นเดียวกันครับ Je préfère, tu préfères, il elle préfère, nous préférons, vous préférez, il elle préfère ครับดูทิศทางของอักษรให้ดีนะครับ Manger มีลักษณะพิเศษตรง sujet nous ต้องมีการเติม e เพิ่มอีกหนึ่งตัว เพื่อช่วยในการออกเสียงครับ ไม่งั้นจะออกเสียงว่ามองกง ก็จะผิดเพี้ยนออกไป เราจะได้ je mange, tu manges, il mange, nous mangeons ที่มี e เพิ่มอีกหนึ่งตัว vous mangez, il elle mange กริยา commencer ที่แปลว่าเริ่มต้นก็เช่นเดียวกันครับ ใน sujet nous จะมีการใส่ c cédille เพิ่มขึ้นมาเพื่อช่วยในการออกเสียง ไม่อย่างนั้นจะออกเสียงว่า commencons เราจะได้ commence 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 แล้วก็ commençons ตัว c มีหางเห็นไหมครับ commencer ทุกอย่างปกติ แล้วก็ commence ยังคงมีกริยาตัวอื่น ในกลุ่มที่ 1 ลงท้ายด้วย er ที่กระจายผิดเพี้ยนไปเพียงเล็กน้อย ผู้เรียนต้องศึกษาเพิ่มเติม เราจะได้ไม่กระจายผิดนะครับสำหรับผู้เรียนที่ต้องการศึกษาไวยากรณ์ตัวอื่นเพิ่มเติม สามารถเข้าชมได้ที่ www.bonjourachanton.com สวัสดีครับ Au revoir.